ถ้าคุณทำงานมาทั้งวันแล้วยังไม่ได้กินอะไร เราแนะนำเลย ตี๋เล็กซาลาเปา
จริงเหรอ
ตี๋เล็กซาลาเปา สามารถสั่งได้ทาง LineMan GrabFood และ FoodPanda คือมันได้เยอะมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆด้วยนะฮะทุกคน อืม อร่อยมากเลยทุกคน คือ LINE MAN เพิ่งมาส่งแล้วมันก็กำลังร้อนๆนะทุกคน ขนมจีบอร่อย นุ่ม ไม่แข็ง โอ้ ดูนี่ หุย อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรนะทุกคน น้ำใบเตย หุย อร่อย น้ำส้มคั้นสดนะทุกคน โอ้ อร่อย ชุดคนเดียวก็เฟียวได้ ราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาท ชุดโดนใจไม่ถึงร้อย ราคา ห้าสิบเก้า บาท ชุดอิ่มไม่ต้องออก ราคา เก้าสิบเก้า บาท ชุดกักตัวไม่กักใจ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท ตี๋เล็กซาลาเปา